แกะ เอ๊ะ พูดสั้นดีไหม <laughs> แกะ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 มาเร็ว ซองแรกนะครับมาจากนี่ช่องนี่ เฟิร์น and กุกุ Funny Channel จากลพบุรีอืมมาดูกัน ถึงพี่ทองดีหนูชอบดูพี่ทองดีมากขอบคุณที่ตอบทุกเม้นต์ของหนูนะคะอืมจากน้องเฟิร์น Hi พี่ทองดีอ้าวพี่ทองดีโผล่พลับพลับมาแล้ว มาทำ squishy ครกกันอ่านี่หน้าพี่ทองดี โอ้ทำน่ารักอ่ะ What's up ไก่แซบหน่อยไหม <laughs> ชอบอ่ะน้องเฟิร์น Love Love you นี่ดูพี่ทองดีนี่โอ้โหใส่ผ้ากันเปื้อน <laughs> ยาวเป็นกระโปรงเลย พี่ทองดี โอ้น้องเฟิร์นทำน่ารักอ่ะ สวัสดีค่ะพี่ทองดีหนูชอบพี่ทองดีมากๆของที่หนูส่งอาจจะไม่เยอะมากนะคะพี่ทองดี ขอฝากช่องด้วยนะคะช่องนี้เฟิร์น and กุกุ Funny Channel หนูไม่เขียนอะไรมากแต่ก็อยากเขียนส่งให้พี่ทองดีของก็ไม่เยอะโน้ตก็ทำไม่สวยแต่หนูทำและให้ด้วยใจรักพี่ทองดีค่ะรักน้องเฟิร์นนะครับ ทำสวยมากแล้วครับเนี่ยสวยมากนะครับ โอ้ยลูกอม อ๋อลูกอมชินจัง ฉันคือนางคว้าเอ้ยนางฟ้า อ่าเป็นสลิงไง ฉีดน้ำแป๊ดยานอวกาศ ให้ไว้ใส่สกุชชี่หรือขนมก็ได้ค่ะอ๋อนี่เป็นซองนี่ ซอง แล้วก็นี่โอ้สกุชชี่บันโอ้ ราดด้วยช็อกโกแลตด้วย แล้วก็ บันยิ้มอ่าโอ้อันนี้สโลว์ไหม โอ้และนี่ก็เป็นของน่ารักน่ารักนะครับที่ถูกส่งมาจาก เนี่ยพี่ทองดีชอบอันนี้มากเลยอ่ะ ช่องเฟิร์น and กุกุ Funny Channel ขอบคุณมากครับน้องเฟิร์น ต่อไปแบบกล่องมาจากเด็กหญิงนันนภัทรเมฆแสน พับพับโอ้โน้ต โน้ตพี่ทองดี อ่านก่อนเลยปับปับ สวัสดีค่ะพี่ทองดีหนูชื่อข้าวหอมนะคะสวัสดีครับข้าวหอมหนูชอบพี่ทองดีมากเลยค่ะของที่หนูส่งให้อาจจะน้อยนะคะแต่ก็ให้ด้วยความเต็มใจหนึ่งสกุชชี่ สองพวงกุญแจสามภาพวาดค่ะ หนูชอพี่เอ๊ะอะไรอ่ะ <laughs> ฝากกดติดตามช่องด้วยค่ะอ๋อช่อง หอมมินินะคะ ช่องหอมมินิโอ้สกุชชี่ทำเองเหรอ โอ้ จากกระดาษทิชชู่ด้วยใช่ไหมครับ อืมเย็นมากเลยอ่ะ ปากจุ๊บจุ๊บด้วย <laughs> น้องหอม Love ใช้สีสวยนะน้องหอม โอ้ เป็นพวงกุญแจกับรูปวาดอ่ะพี่ทองดี โอ้เก๋อ่ะ ลุงแฟรงค์ด้วยอ่ะโอ้โห ลุงแฟรงค์ก็สวยอ่ะ วาดรูปสวยทำสวยด้วยติดพวงกุญแจมาด้วย โอ้ย อันนี้ข้าวหอมวาดเหรอโอ้หนูวาดรูปเก่งนะข้าวหอม หน้ากากอีกาดำก็มี ข้าวหอม และนี่ก็ นี่พี่ทองดีช่องเด็กดูโอ้โหตาเป็นประกายแวบๆเลย <laughs> หล่อเชีย แล้วก็สกุชชี่อันนี้คืออะไรอะ ชมพู่เหรอ บันแพนด้า แมปแมป แล้วก็โอ้แก้วมังกร แมป แก้วมังกรแก้วมังกร เอาละครับและนี่ก็เป็นของทั้งหมด ที่ถูกส่งมาจาก น้องข้าวหอม น้องข้าวหอมวาดรูปลุงแฟรงค์น่ารักมากเลยอะ ขอบคุณน้องข้าวหอมมากๆเลยนะครับ ลุงก็ขอบคุณด้วยนะขอบคุณครับข้าวหอม ต่อไปพัสดุมาจากนิชาพัฒน์วังขะออม จากสระบุรี พับพับ พับพับขอจดหมายจดหมาย เอาเอาเอาเสียงฟ้าใหม่ ชอบพี่ทองดีมากเลยค่ะโอ้ยทำไม่ได้อะฟ้าใหม่ หนูชอบพี่ทองดีมากเลยค่ะหนูกลับมาจากโรงเรียนรีบมาดูพี่ทองดีเลยค่ะหนูชื่อม่อนค่ะของที่หนูส่งไปโน้ตหนึ่งอ้าว <laughs> โน้ตหนึ่งอยู่ไหนนี่นี่สกุชชี่ทำเองค่ะสกุชชี่ค่ะปอลอลายมืออาจไม่สวยนะฟ้าใหม่เนินๆเงี้ยอ๋อช่องของหนูนะครับช่องมนมน อะไรอะ ตัว C หรือตัว G ลูก com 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 หรือเปล่าถ้าหาไม่เจอพิมพ์อ๋อนี่ นิชา underscore มนสองห้าสี่แปดอ่าน่าจะหาเจอนะครับ น้องม่อนน้องม่อนมาดูน้องม่อนส่ง โอ้นี่ของชำร่วยของชำร่วย โอ้น้องม่อนทำเองเหรอ น่ารักอ่ะ อ๋อนี่จากแป้งพับแป้งพับ <laughs> วาดรูปโดนัลด์ดักด้วยแกนโดนัลด์ดักมาแล้วแกแก เสียงงี้นะ โอ้ น้องม่อน วาดอ่ะตัวอะไรอะแมวน้ำเหรอ โอ้น่ารักอะ โอ้หนูทำน่ารักนะเนี่ยเก่งนะเนี่ย อ๋อ โดนัท แล้วก็อันนี้ อันนี้หนูตัดมาจากอะไรลูก ลูกเด้งๆ <laughs> นิ่มๆ โอเค นี่เป็นของน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็สกุชชี่ ที่พี่ทองดีว่าสวยดีนะ หนูเก่งนะเนี่ย จากน้องม่อนนะครับ ขอบคุณครับน้องม่อน ต่อไปพัสดุมาจากน้องกิ่ง สวัสดีครับน้องกิ่ง จากสุพรรณบุรี อ่านปกติค่ะอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ทองดี วันนี้หนูส่งขีดค่าไปให้แล้วก็สบู่ทำเองค่ะ หนูทำสบู่เองด้วยเหรอครับ สูตรใบเตยนมสดค่ะ ฝากช่องด้วยค่ะ สกุชชี่ underscore shop มีสองช่อง ช่องที่มีอะไรอะรูปและไม่มีรูปค่ะปลอลายมืออ่านไม่ออก <laughs> อ่านออก เอฟ ซี พี่ทองดี นี่เป็นสบู่แล้วลูก สบู่ที่น้องกิ่งทำเอง อืม เดี๋ยวพี่ทองดีจะลองใช้ดู ค่อยๆเปิดนะคะ เดี๋ยวของแตก <laughs> ว้าย แมงมุม โอ้ย แมงมุมขยุ่มหลังคา <laughs> แมงมุมขยุ่มหลังคา สไปเดอร์แมน แล้วก็โดนัท นี่สกุชชี่อะไรเค้กเหรอ <laughs> โอเคครับ และนี่ก็เป็นของที่ถูกส่งมาจากน้องกิ่ง สไปเดอร์แมนด้วยอขอบคุณครับน้องกิ่ง กล่องสุดท้ายวันนี้นะครับ มาจากน้องต้นข้าว เด็กหญิงเขมิสรา ความสวัสดิ์พาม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 โอ้ โน้ตก่อนโน้ตก่อน โอ้อ๋อใส่ซองมาอีกทีนึง โน้ตบอกมีอะไรอยู่ในนี้ มีอะไรอยู่ในนี้ โอ้โห <laughs> ทำเป็นตารางออกมาเลย ของแม่ลำเจียก กำไลข้อมือ พวงกุญแจ ของฟ้าใหม่ เบเบต กระเทียมอ๋อกระเทียม ลูกคาง ดินสอกด กรรไกรตัดเล็บ ไส้ดินสอกด กบเหลา ไม้บรรทัด ของพี่ทองดี สติกเกอร์ธงชาติ ที่นับเลข หัวใจ สติกเกอร์ ปุกกี้เหรอ สกุชชี่สี่โอ้โห ทำเป็นตารางมาเลย <laughs> โน้ตจะเจ มีข้อตกลงต้องทำตามที่เขียนไว้ โอ้โห ชักใจไม่ดีแล้วสิ ฟ้าใหม่เป็นลูกพี่ทองดีใช่ไหม แม่นแล้วครับ แม่ลำเจียกคือใคร <laughs> แม่ลำเจียกนี่คือเพื่อนรุ่นพี่ที่วันนั้นพอดีมาเที่ยวบ้านพี่ทองดีก็เลย ให้เพื่อนมาถ่ายคลิปช่วยด้วย <laughs> เด็กๆจะได้สนุก สวัสดีค่ะคุณป๋ามหาจำเริญ เอาชื่อเฟซพี่ทองดีมาเลย หนูเพิ่งส่งของให้เป็นครั้งแรกค่ะ เอ้ย หนูเพิ่งส่งของให้เป็นครั้งแรกค่ะ หนูอายุเก้าขวบ หนูชื่อต้นข้าว หนูมีสองช่องค่ะ เป็นช่องที่หนูกับเพื่อนช่วยกันทำ ส่วนมากเพื่อนที่หนูรักชื่อว่านัชชาค่ะ ช่องที่หนึ่ง ต้นข้าว and นัชชา Channel ค่ะ ช่องที่สองต้นข้าว and Friend Channel ค่ะ อ่า สร้อยข้อมือก็มี กบเหลาดินสอ โยโย่ โยโย่โยโย่ โยโย่ รูปล้อแม็ก หนีไร่หนีไร่ โอ้ อ๋อ นี่มีเครื่องนับด้วย มาดูซองสุ่มจากน้องต้นข้าว แกะ โอ้ โอ้ ของกิน ลูกอม โอ้ย น่ากินอ่ะ ฉีกเลยนะอับโอ้ ของกินอีกแล้ว โอ้โห ของกินเพียบเลยอ่ะ เออ อิ่มแน่เลยอ่ะ เออ วัฟเฟิล ช่องต้นข้าว and นัชชา Channel แล้วก็ช่องต้นข้าว and Friend Channel ขอบคุณครับน้องต้นข้าว แกะกันไปหมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณเด็กๆทุกๆคนที่ส่งของมาให้พี่ทองดีนะครับ ลูกอมน้องต้นข้าวยังอยู่ในปากพี่ทองดีเลย <laughs> อร่อยมากเลยครับน้องต้นข้าว อืม และคลิปหน้ากลับมาเจอกับพี่ทองดีใหม่นะครับ เดี๋ยวจะทยอยทยอยแกะพัสดุที่เด็กๆส่งมา คลิปนี้ไปแล้วครับเด็กๆ บ๊ายบาย